พี่ไป
ป้อมหย่อนตรงพื้นแล้วยกขึ้นมานะ
ปลากินนะครับ
หย่อนแล้วยกขึ้นมานะ
แหมลืมร้อยไกลไกลว่ะ
ไม่ยก กินหน้าหินเนี่ย
เอาละห้าสอง สองตัวเลยนะครับ
ตามสายตาม control ตัวนี่ โอ้โหเราถือคันเบ็ด ยืนอัดอยู่ว่าจะเข้าท้องขาดอีก
ดูครับสองคันกินติดกันเลย
มาแล้ว ต้น
นี่รุดกุ้งสดครับรุดกุ้งสด
ตาม
ทริปหนีเที่ยวครับทริปหนีลูกค้าเที่ยว
ตาม คันเราอ่อน คันบังคับปลาไม่ได้ครับ ตามขึ้น
คงไม่ใช่ตัวเดียวกันนะ
หมดแล้วครับ
ฝั่งนู้น
ปลากินอย่าหมดครับบอกแล้วทีแรกไอ้ยี่หย่อนครับ
โอ้โหดู action กันเนี่ยนะครับ
จิ๊บจิ๊บอยู่ว่าแม่งกัดจบดีแล้ว แล้วหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว มันก็เจ็บคันไปเขาดิแม่ไอ้เหี้ย หลุดแล้วหลุดแล้วอยู่นั่นแหละ เออ เขายืนคันทิ่มหน้าหลุดแล้วหลุดแล้วอยู่นั่นแหละ
เหนือเออแม่อ้าวขึ้นมาพร้อมกันเลย
โอ้
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ขึ้นมาพร้อมกันเลย นู้นก็ขึ้น
สัตว์กัดอีกไอ้เหี้ย
มันกัดแล้วมันไม่ติดอ่ะ
มาแล้วครับไอช่อนนะครับ
มามาฝั่งนี้เลยมาฝั่งนี้เลย
อ่ะฝั่งนู้นเลยมา นี่ครับ ปลาช่อนนะครับนี่ขายอ้ามองกล้องเลยครับอือหือเป็นไงบ้างครับเนี่ยไซส์ ช่อน นี่อีกตัวหนึ่ง มาเหมือนกัน นี่ ช่อน
เดี๋ยวขึ้นมาช้า
เป็นไงบ้าง
ได้เมื่อยวันนี้ได้เมื่อยแน่บอกเลย
<laughs> เหยื่อจะเหยื่อไม่พอ
ซาชิมิซาชิมิ
ขึ้นมาช้า
ซาชิมิ
รอบแล้วก็ปล่อยตกลงไป
ปล่อยได้เลยป่ะเนี่ย
อ่าสองตัว
ถ้าจับแล้วก็ไปปล่อย
ปล่อยเอาเลย
ครับเดี๋ยวเราดูต่อไปนะครับ ว่าจะได้อะไรขึ้นมาอีก ช่อน ไปแล้ว
ปลากระพงแล้วหนูก็วัดเอา